งานวิจัยเกี่ยวข้องกับการออกแบบและพัฒนาระบบอัจฉริยะสำหรับบ้านดินนะคะ ก็พูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนแบบ smart home อะค่ะ แต่เป็น smart home ที่ได้ติดตั้งจริงๆกับบ้านดินของพี่เทพนะคะ ก็ส่วนหนึ่งเดี๋ยวพี่เทพคงสามารถนำนำนำทดลองใช้งานดูได้นะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะคะ ก็จะออกแบบและสร้างเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีความเหมาะสม หลักการจริงๆเราต้องการที่จะเก็บข้อมูลเพื่อนำค่าพารามิเตอร์ต่างๆ ไปทำการดูว่าถ้าจะนำไปพัฒนาในการสร้างบ้านดินเนี่ยพารามิเตอร์ที่เหมาะสมในการสร้างบ้านดินจะมีค่าเป็นยังไงนะคะ เพื่อเอาไว้ควบคุมสภาวะต้นแบบบ้านดินดิบต่อไปนะคะ อันที่สองก็คือเพื่อที่จะไว้ถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยี smart เอ่อ smart home ให้กับนะคะผู้ที่สนใจที่จะทำบ้านดินต่อไปนะคะตรงนี้ อันนี้ก็เป็น concept นะคะของ smart home ทั่วๆไปนะคะ smart home เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีของ Internet of Things หรือที่เราเรียกว่า ไอ โอ ที นะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีของ smart home เนี่ยจะต้องเกี่ยวข้องกับนะคะการเชื่อมโยงนะคะระบบต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นระบบ smart home ที่นำเสนอโดยบริษัท Carrier ซึ่งเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องปรับอากาศนะคะ โดยปกตินะคะเขาก็จะมีเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของมีผ้าม่านอัจฉริยะโดนแสงแล้วผ้าม่านก็จะแบบปิด ลงมานะคะ เพื่อป้องกันแสงนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าอากาศร้อนนะคะ หรือแอร์เปิดก็จะมีการควบคุมอุณหภูมินะคะ เปิด เราสามารถอยู่ข้างนอกแล้วสามารถสั่งการควบคุมอุณหภูมิให้ air condition สามารถสั่งการได้นะคะ แล้วในเรื่องของระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีกล้องวงจรปิดระบบล็อกประตูนะคะ แล้วก็ในส่วนของนะคะเราสามารถที่จะสั่งควบคุมนะคะ ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านได้ เช่นเรื่องของสวิตช์อัตโนมัติ ทีวีอัตโนมัตินะคะ รวมถึงนะคะตรวจสอบในเรื่องของค่าต่างๆที่เราต้องการ เช่น ตรวจสอบการทำงานของน้ำนะคะ ตรวจสอบว่านะคะ บริเวณสวนนี้พื้นที่แห้งไปหรือเปล่าจะต้องรดน้ำหรืออะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะ detect ได้นะคะ โดยปกติเนี่ยอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าในบ้านทั้งหมดที่ต่อพ่วงนะคะ ไอ โอ ที จะคำนึงถึงนะคะ หนึ่งก็คือเรื่องของความปลอดภัย นะคะ ความปลอดภัย สอง อำนวยความสะดวกในเรื่องระบบพลังงาน เช่นเรามีพลังงานทดแทน เช่นถ้าเรามีแผงโซลาร์เซลล์ก็สามารถนำแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกทำให้นะคะ เกิดการประหยัดพลังงานในการใช้นะคะอีกอันนึงนะคะก็เป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกอื่นๆนะคะ โดยการทำงานหรือการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆที่เชื่อมโยงกันในระบบ ไอ โอ ที นี้นะคะ เราจะต้องอาศัยแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันก็จะอยู่บน อุปกรณ์โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่เป็นแบบ smart สมาร์ทโฟนนะคะก็ตัวนี้ก็เป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะคะที่จะมาช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยบ้านดินนี้นะคะได้มีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ ประโยชน์ของ smart home นะคะหนึ่งก็เราจะคิดในการออกแบบไอเดียนะคะหนึ่งเราจะคิดถึงเรื่องความสะดวกสบายนะคะว่าบ้านดินที่เราต้องการที่จะปลูกอาศัยเนี่ยนะคะหรือต้องการที่จะใช้งานนะคะมันมีฟังก์ชันแบบไหนนะคะเราต้องนะคะดูเรื่องความอำนวยความสะดวกเช่นว่านะคะโซนบ้านดินที่เราจะสร้างขึ้นเหมาะกับใช้อะไรมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนะคะแล้วเราจะเชื่อมโยงระบบสั่งการเครื่องใช้ไฟฟ้ายังไงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องคำนึงตั้งแต่แรกในการออกแบบนะคะว่าเรานะคะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเช่นมีประตูอาจจะให้ประตูเปิดปิดอัตโนมัติหน้าต่างเปิดปิดอัตโนมัติหรือเปล่ามีการปรับแสงนะคะอัตโนมัติหรือเปล่าหรือเอาไว้ใช้เครื่อง ควบคุมนะคะเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆเช่นเครื่องปรับอากาศหรือโทรทัศน์เป็นต้นนะคะไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวที่จะช่วยนะคะ ในการออกแบบเราต้องคำนึงถึงพอดี บ้านของพี่เทพก็ไม่ยากมากก็มีแค่ระบบไฟฟ้า นะคะ ก็บ้านดินนี้ไม่มีแอร์อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเปลืองไฟนะคะพวกนี้นะคะ ทีนี้ การประหยัดพลังงานนะคะเนื่องจากว่านะคะบ้านดินเนี่ยที่เราดูว่าไม่ไม่น่าจะเปลืองพลังงานมากนะคะ แต่ก็ยังมีในส่วนของน้ำอุ่นใช่ไหมคะที่พี่เทพบอกแต่ทีนี้พอดีว่าที่เราทดลองค่ะเนื่องจากว่าไอ้ตัวระบบ ไอ โอ ที นะคะหรือ Smart Smart Home เนี่ยที่เราต้องใช้บ้านอัจฉริยะเนี่ยเวลาที่มันควบคุมสั่งการอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ค่ะมันต้องใช้พลังงานในตัวมันเองเราก็เลยมองว่าสำหรับบ้านเรือนที่อยู่ห่างไกลยังไม่ได้สามารถขอไฟฟ้าจากการไฟฟ้าได้เราก็สามารถที่จะใช้อะไรคะนำแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยค่ะมาเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าให้กับมาจ่ายไฟให้กับระบบ ไอ โอ ที ให้เราสามารถทำงานได้นี่เป็นที่มาว่าเพราะฉะนั้นโซลาร์เซลล์ตัวนี้ไม่ได้เอามาจ่ายให้กับการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าโดยตรงนะคะแต่ที่ออกแบบมาที่ติดตั้งไว้ที่เป็นต้นแบบสาธิตก็คือเอาไว้เป็นตัวจ่ายไฟนะคะให้กับระบบ ไอ โอ ที ได้ทำงานเท่านั้นเองค่ะ อันดับที่สามนะคะเรื่องของความปลอดภัยนะคะความปลอดภัยก็เช่นจะมีตัวเซ็นเซอร์นะคะตรวจจับการเคลื่อนไหวนะคะของเราก็ เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ภายในภายในส่วนบุคคลนะคะเราก็อาจจะมีแค่ motion sensor ว่าเป็นตัวที่ว่าถ้ามีการเคลื่อนไหวอยู่ก็ยังมีบ้านดินก็ไฟฟ้าก็ยังไม่ปิดหรือว่าถ้าเรามีคนเดินผ่านนะคะมีมีการเดินผ่านตรวจจับมีการเดินผ่านบ้านดินที่มืดๆอยู่ก็จะมีไฟสว่างอะไรเงี้ยเราก็มองเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะแต่ตรงนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็ยังไม่มีสัญญาณเตือนภัยนะคะซึ่งถ้าออกแบบเราก็สามารถที่จะสร้างระบบสัญญาณเตือนภัยได้นะคะ ถ้ามีผู้บุกรุกเช่นเรากรณีที่เราไม่อยู่ แล้วปรากฏว่ามีการเคลื่อนไหวนะคะ เราก็สามารถที่จะมีการส่งแจ้งเตือนทางไลน์ให้ให้เราทราบได้ว่าว่ามีใครอยู่บริเวณบ้านดินนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการติดตั้งนะคะเซ็นเซอร์ไว้ที่ประตูหน้าต่างนะคะ หรือตัวตรวจจับควันว่าบริเวณนี้มีการเกิดอัคคีภัยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นระบบอุปกรณ์ต่างๆ ที่มันเชื่อมโยงกับบ้านดินเนี่ยมันเยอะแยะไปหมด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกนะคะ ออกแบบให้ตรงตามความต้องการนะคะ ของบ้านดินที่เราต้องการที่จะนะคะติดตั้งนะคะ ทีนี้มันก็มีในงานวิจัยเนี่ยก็นำคำว่า Smart Home นะคะ Smart Home มารวมกับบ้านดินนะคะความหมายของ Smart Home ก็คือบ้านที่มีการใช้เทคโนโลยีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้คุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยสะดวกสบาย ประหยัดพลังงาน แล้วก็มีความปลอดภัยในการอยู่ใช่ไหมคะ โดยที่มีการบริหารจัดการเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันทีนี้บ้านดินอันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นบ้านที่สร้างขึ้นมาโดยใช้วัสดุหลักก็คือดินดิบหรือโคลนนะคะก็ มีการวางแผนนะคะทำให้โครงสร้างมีความแข็งแรงทนทานปลอดภัยตามองค์ความรู้ที่ที่ทุกท่านนะคะได้มีมานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเรานะคะคิดว่าเอา concept smart home กับบ้านดินมาเราก็น่าที่จะเผยแพร่เป็นศูนย์ เรียนรู้นะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีของ smart home ได้นะคะก็เลยมีความคิดตรงนี้ขึ้นมาว่าจะทำเป็น นะคะเป็นต้นแบบนะคะสำหรับการออกแบบ smart home นะคะสำหรับบ้านดิน อันนี้ก็เป็นการดำเนินงานวิจัยนะคะเริ่มต้นก็อาจารย์พินิจก็มานะคะทำ เอ็ม โอ ยู กับนะคะพี่พี่สุเทพนะคะก็มีการคุยกัน concept แล้วก็มีการเลือกนะคะตอนแรกอาจจะเลือกตรงนี้นะคะเป็นศูนย์การเรียนรู้ไปมาก็เลือกสถานที่เป็นบ้านตรงนี้นะคะในการติดก็หนึ่งก็คือเราต้องมาดูหน้างานเพื่อจะดูว่าบ้านดินมีขนาดเท่าไหร่แล้วเราจะออกแบบนะคะออกแบบการเชื่อมโยงนะคะระบบสายไฟระบบสัญญาณสื่อสารยังไงนะคะ อันต่อมานะคะ เมื่อเราพูดคุยกันในเบื้องต้นนะคะแล้วก็พวกอาจารย์ก็เลยสรุปว่าด้วยงบประมาณด้วยนะคะดูเรื่องงบประมาณเป็นหลักด้วยระบบบ้านอัจฉริยะสำหรับบ้านดินที่พัฒนาขึ้นนะคะก็จะมีส่วนประกอบนะคะเบื้องต้นก็คือเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวเพื่อควบคุมการเปิดปิดของอุปกรณ์ไฟฟ้า นะคะตอนนี้ มีอยู่ข้างหน้าบ้านใช่ไหมคะที่เป็นกล่องที่มันไม่สวยอยู่ เออค่ะ มันก็จะมีความยากในเรื่องการติดตั้งนิดนึงนะคะ เพราะเราแบบเพิ่งเรียนรู้กันจริงๆสำหรับอาจารย์ด้วยก็สำหรับบ้านดินที่มีเทคโนโลยีไฮเทคด้วยนะคะ สองก็มีเซ็นเซอร์นะคะตรวจจับสภาวะของกระแสไฟฟ้านะคะว่าอุปกรณ์ไหนที่เราต้องการตรวจสอบมีการใช้งานอยู่หรือเปล่าเพื่อเราจะสามารถควบคุมการเปิดปิดนะคะสวิตช์ได้นะคะอีกอันหนึ่งนะคะเมื่อตอนต้นๆนะคะเมื่อเนื่องจากบริเวณนี้นะคะเรา concern เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพว่าผู้อยู่อาศัยของบ้านดินเนี่ยนะคะนอกจากที่มันมีความชื้นแล้วเนี่ยมันมี พี เอ็ม ด้วยหรือเปล่านะคะเราก็เลยมีเซ็นเซอร์ความชื้นอุณหภูมินะคะความชื้นอุณหภูมิเนี่ยมันจะเราสามารถที่จะกำหนดเงื่อนไขนะคะว่าความชื้นถ้าชื้นมากไปเราจะรู้สึกอึดอัดนะคะเอ่อ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันชื้นน้อยไปนะคะแล้วก็อุณหภูมิสูงในบ้านดินเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้พัดลมระบายอากาศมันสามารถเปิดได้อย่างอัตโนมัติเพื่อระบายอากาศตรงนี้นะคะนอกจากนั้นยังมีเซ็นเซอร์ตรวจจับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า โดยที่เรามีทั้งตัวภายนอก ภายนอกบ้านแล้วก็ตัวภายในบ้านนะคะ เพื่อเทียบกันดูนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับค่าความสว่างของแสงนะคะ ตัวนี้เพื่อให้ดูว่านะคะตอนนี้แสงมันนะคะมืดอยู่พอที่จะเปิดปิดไฟหรือยังนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปแบบของวงจรระบบบ้านอัจฉริยะนะคะที่พัฒนาขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้นะคะแอปพลิเคชันที่เราออกแบบนะคะที่จะนำไปติดตั้งไว้ที่นะคะโทรศัพท์เคลื่อนที่ของแต่ละท่านเราก็จะใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Blynk นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยโดยทั่วไปมันก็สามารถที่จะทดลองใช้งานสามารถที่จะรายงานอุณหภูมินะคะความชื้นได้อยู่แล้วนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะก็มีความยืดหยุ่นที่จะใช้กับอุปกรณ์ ไอ โอ ที ได้หลายประเภทนะคะเราก็สามารถที่จะสร้างได้ง่ายนะคะก็ผู้พัฒนาเขาก็เลยเลือกใช้นะคะ แอปพลิเคชัน Blynk ตัวนี้เข้ามาในงาน ไอ โอ ที ของเรานะคะ อันนี้ก็คือหน้าตานะคะหน้าตาแอปพลิเคชันที่ออกแบบอันนี้อาจจะอยู่ในแท็บเล็ตนะคะอันนี้อาจจะอยู่ในสมาร์ทโฟนนะคะ อันนี้ก็จะบอกถึงนะคะตอนแรกก็นะคะดูว่ามีการใช้ไฟหรือเปล่านะคะมีการใช้ไฟหรือเปล่าเพื่อจะออกแบบในการควบคุมสวิตช์ ปิดเปิดได้นะคะปุ่มสวิตช์ปิดเปิดมีการรายงานค่าอุณหภูมิเป็นหน่วยองศาเซลเซียสนะคะค่าความชื้นนะคะและค่าความสว่างเป็นหน่วยลักซ์นะคะหน่วยลักซ์แล้วก็ค่า พี เอ็ม ค่ะ พี เอ็ม จะวัดข้างในอาคารกับข้างนอกอาคารนะคะก็จะพบว่าส่วนใหญ่ภายนอกอาคารก็คือภายนอกบ้านเนี่ยค่าฝุ่น พี เอ็ม มักจะสูงกว่าข้างในบ้านนะคะตรงนี้ก็ก็เหมือนอยู่ในบ้านปลอดภัยกว่านะคะประมาณนี้นะคะก็ตอนแรกบอกมีออกแบบเยอะเลยหลอดไฟห้องน้ำหลอดไฟนู่นพัดลมดูดอากาศหลอดไฟหน้าบ้านนะคะแต่ไปมาใช้งานได้แค่ไหนก็ค่อยลดลงนะคะเราต้องมีการออกแบบเพื่อที่เราก็ต้องออกแบบนะคะหน้างานจริงให้มันสอดคล้องกับแอปพลิเคชันที่เราจะกำหนดสร้างขึ้นนะคะ ทีนี้ปัญหาค่ะปัญหาปัญหาในทางถ้าเป็น engineer เนี่ยถ้าทดลองเสร็จมันติดตั้งกับบ้านเรือนเนี่ยมันจะติดตั้งง่ายมากเลยเพราะเราสามารถที่จะตอกตะปูนะคะหรือตอกตะปูติดกิ๊บหรือใช้สว่านเจาะผนังบ้านได้นะคะแต่สำหรับการติดตั้งสายไฟฟ้าและสายส่งสัญญาณระบบอัจฉริยะของบ้านดินนะคะเราจะต้องมีเทคนิคการติดตั้งนะคะเพราะไม่สามารถใช้วัสดุเจาะยึดผนังได้โดยตรงนะคะเพราะผนังบ้านมันจะแตกชำรุดนะคะแล้วเราก็นะคะมันก็จะกระทบกับโครงสร้างการรับแรงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องใช้ผู้ติดตั้งที่ มีประสบการณ์นะคะเป็นความท้าทายเลยนะคะของผู้สร้างบ้านดินที่จะสร้างบ้านอัจฉริยะนะคะในการที่จะประสานสายไฟฟ้าและสายส่งสัญญาณในผลึกผนึกเข้าไปนะคะอยู่ในผนังแล้วก็เรียบที่เรามองไม่เห็นนะคะเพื่อความสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องผนึกฝังกับผนังของบ้านดินนะคะ แล้วเราก็ไม่สามารถที่บ้านดินเสร็จแล้วแล้วก็ไปทำเนี่ยมันก็ ไปสร้างระบบอัจฉริยะที่หลังเนี่ยบ้านดินก็จะสร้างยากเพราะมันผนึกไม่ได้เพราะฉะนั้นการติดตั้งระบบอัจฉริยะต้องถูกออกแบบควรจะถูกออกแบบตั้งแต่เราสร้างไปพร้อมกัน นะคะ จากการทำจากการออกแบบนะคะเราก็สามารถนะคะทำงานได้นะคะ ไอ โอ ที ที่ออกแบบบ้านดินก็สามารถออกแบบได้เนื่องจากงบวิจัยไม่สูงนะคะก็การทำงานของบ้านดินที่พัฒนาขึ้นในช่วงต้นก็จะทำงานไม่ซับซ้อนนะคะ อันนี้ก็คือนะคะ ในขั้นตอนการดำเนินงานนะคะเป็นแผงเป็นแผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้เป็นตัวควบคุมการชาร์จพลังงานนะคะเพื่อจะเอาพลังงานตัวนี้ไปหล่อเลี้ยงกับบอร์ดของนะคะ ไอ โอ ที บอร์ดของบ้านดินอัจฉริยะนะคะก็จะมีการดีไซน์ว่าจะติดตั้งตำแหน่งไหนนะคะอันนี้ก็เป็นวิศวกรของเรา <laughs> วิศวกรบ้านดินนะคะคือพี่เทพของเราเหมือนชุดนี้เลยยังไงไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะก็ต้องมีการแบบว่า บ้านดินนี้ยังไม่เสร็จนะคะสังเกตนะคะบ้านดินต้องไม่เสร็จถ้าบ้านดินเสร็จเหมือนเราไปทำให้บ้านดินเสียนะคะ อย่างช่องอย่างเงี้ยจริงๆเสร็จไปแล้วนะคะเราก็ต้องขอ
ขอแย้งคือบ้านดินเนี่ยง่ายมากครับถึงเราทำที่หลังก็ได้แต่ว่ามันเลอะเทอะเฉยเราจะขุดจะเจาะอะไรตรงไหนก็ได้เราจะปิดอะไรเราทำเองได้หมดเลยเราจะไม่ได้เกี่ยวกับใคร
ค่ะ อ๋อ เลอะเทอะ <laughs> อ๋อ
แต่ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราทำใหม่เนี่ย สีเนี่ยมันจะเพี้ยนเฉย เพราะว่าการทำสีนี่มันยากสุดแล้วนะผมว่าจะให้มันสวยที่เราต้องการนะยาก
อืม อืมนี่ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราออกแบบวางระบบสายคู่ไปกับ smart home อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราง่ายขึ้นเนาะเราก็ ถอดแกะอยู่หลายรอบเหมือนกันนะเพราะไม่เข้าใจกันเนาะเพราะว่า ผมก็เป็นคนเดินไฟเองแหละแล้วก็อยากเอาตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยติดพัดลมอย่างเงี้ยเราก็จะติดตรงไหนอะไรยังไง ก็ทำงาน ติดขัดบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันมันหลังไม่ใหญ่ ครับ
ค่ะ
ต่อเลย
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เพราะฉะนั้นนะคะต่อให้มีเงินนะคะไปจ้างคนออกแบบระบบไปนะคะเราเป็นเจ้าของเราก็ต้องแบบว่าเหนื่อยเหมือนกันนะคะในการที่จะติดตั้งอย่างเงี้ยค่ะที่พี่เทพบอกก็จะมีการเจาะนะคะผนังบ้านดินบางอย่างแล้วก็มีการสกัดนะคะเพื่อจะฝังเพื่อจะฉาบให้มันเรียบนะคะ ข้างในนี้โอ้โห ใช้ไม้ผงไม้ไผ่เยอะนะคะ
เพราะว่า บ้านดินถ้าเราจะยึดเจาะมันต้องมีเทคนิคอยู่ครับมันเนี้ยเราต้องรู้เลยใครทำจะทำบ้านดินนะแต่มันแข็งแรงแน่นอนแต่มันมีวิธีมีวิธีทุกอย่างเลยเออมันละเลยไม่ได้เลยแต่ว่ามันทำง่ายไม่ยากหรอกเพราะทุกอย่างมันมันอยู่ในดินหมดละ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่เราจะต้องอาศัยนะคะผู้มีประสบการณ์นะคะต้องเรียนรู้เลยค่ะ
ใช่
นะคะนี่ก็เช่นเดียวกันค่ะการที่จะติดได้เนียนแบบนี้นะคะเห็นแต่สิ่งที่โผล่มานะคะข้างในนี้แบบ มีเบื้องหลังเยอะแยะไปหมดนะคะในผนังนะคะแล้วก็ในเรื่องของนะคะในเรื่องของความชื้นนะคะก็ ก็ต้องดูด้วยนะคะแต่บ้านดินนี้มีความทนทานแน่นอนนะคะเรื่องฝุ่นสรุปนะคะอันนี้ก็ เพื่อความรวดเร็วนะคะไม่ต้องพูดมากก็คือสามารถที่จะทำงานได้นะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นก็คือนะคะงานวิจัยนี้ได้สร้างต้นแบบบ้านดินอัจฉริยะหนึ่งต้นแบบก็คือติดตั้งไว้นะคะแสดงอยู่นะคะที่ศูนย์การเรียนรู้การสร้างบ้านดินนะคะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงก็มีโปรแกรมระบบอัจฉริยะนะคะที่พัฒนาเราสามารถที่จะเชื่อมโยงการส่ง สัญญาณระหว่างอุปกรณ์ต่างๆของบ้านดินนะคะที่เป็นระบบของฮาร์ดแวร์เนี่ยนะคะส่งข้อมูลผ่านทางนะคะ สี่จี ห้าจี นะคะโดยใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เราก็สามารถที่จะเชื่อมโยงระบบสื่อสารได้นะคะผลกระทบนะคะที่เกิดขึ้นจริง Impact ก็คือวันนี้เราได้นำเทคโนโลยีการพัฒนาการออกแบบนะคะบ้านดินอัจฉริยะมาให้มาเผยแพร่ให้กับผู้ที่สนใจนะคะอันนี้ก็นะคะแล้วนี่ก็คือ output ของเรานะคะแล้วก็วันนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชันไปไปมาเหลือไฟหน้าบ้านกับพัดลมดูดอากาศนะคะที่ควบคุมได้
ผมขอผมขออธิบายนิดนึงไอ้ตัวเนี้ยครับอันนี้อันนี้มาจากของผมใช่ไหมครับ
อ่าค่ะ ตัวไหนคะใช่ใช่ตัวนี้ที่พี่เทพ
แต่แต่ อ๋ออันนี้ค่าอุณหภูมินะครับ
เอ่อเร็วๆนี้เลยค่ะ
ถ้าอุณหภูมิโดยมากผมจะวัดตอนตอนเช้ามืดถ้าอุณหภูมิยี่ยี่สิบห้าจุดหกศูนย์องศาเนี่ยข้างนอกเนี่ยจะประมาณสิบแปด
ที่เชียงใหม่คือหนาวค่ะแต่บ้านดินจะอุ่น
ใช่ตอนตอนเช้าโดยมากผมจะวัดตอนเช้าแล้วเอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้าตอนเนี้ยข้างนอกเนี่ยห้าสิบหกข้างในสี่
อืม
แต่ถ้าวันเนี้ยข้างนอกร้อยห้าสิบหกข้างในยี่สิบเอ็ด
อืม
ปิดกระจกตลอดหรือเปล่าคะ
ก็มีบ้างอ่า
เปิดแต่หน้าต่างครับ เปิดแต่หน้าต่างไม่ได้ปิด
บ้านดินมันจะดูดฝุ่นเข้าไปติดตัวมัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย <laughs> เราเราเราก็เพิ่งรู้ตอนที่
มันเป็นพวกกันไง มันเป็นพวกเดียวกันอ่ะฝุ่นก็มาหาดินหมดเลยอ่ะมันก็มาเกาะ
หุ่นหุ่นเล็ก
แสดงว่ามันมีประจุบวกกับลบ
ดินไว้อะ ครับใช่ครับ
ผมว่าส่วนส่วนหนึ่งคือข้างนอกเนี่ยผมว่าสองร้อยกว่า
ครับ
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือก่อนที่จะมาถึงเรา
อ่า
ครับ
เนี่ยคือมันมีต้นไม้ส่วนหนึ่งเนาะคอยดัก
ค่ะ
แล้วดินมันเหมือนเครื่องปรับอากาศอ่ะถ้าฝั่งหนึ่งร้อนอีกฝั่งหนึ่งจะเย็นถ้าฝั่งหนึ่งเย็นอีกฝั่งหนึ่งก็จะร้อน
อย่างหนึ่งก็คือบ้านดิน
มันจะปรับตัวมันได้
แล้ว วันนั้นชาวต่างชาติมา ผมผมนอนที่นี่สี่คืนน่ะอุณหภูมิจะต่างกันข้างข้างนอกกับข้างในจะต่างกันห้าองศา
อ๋อรักษาอุณหภูมิ
อีกคราวเนี้ยพอวันนั้นมีต่างชาติมาพ่อตัวใหญ่ลูกตัวเล็กอุณหภูมิจะขึ้นไปที่หกองศาต่างกัน
ขึ้นอยู่กับคนที่อยู่ด้วย
เอ่อความร้อนของคน
แสดงว่าคน ตัวคนใช่ครับใช่
ออกมา
อืมก็ช่วงนี้นะคะถ้าอากาศตอนเช้ามืดเนี่ยประมาณสิบห้าองศาพอตอนกลางวันเนี่ยสามสิบห้าองศาถ้าอยู่ข้างนอกนี่ต่างกันยี่สิบองศานะ
ใช่
โอ
คะแต่
ครับ
้
ถ้าอยู่ในบ้านนี้แบบ
ไม่ต้องเปิดแอร์
เออบ้านดินนี้น่าสนใจมากเลยนะคะอันนี้ก็คือระบบอัจฉริยะไม่ได้รู้จนกระทั่งคนที่อยู่หน้างานเขามาบอกเราเองนะว่ามันได้ผลอย่างนี้นะคะ
ไม่ต้องเปิดแอร์ครับ ใช่
ตอนแรกที่เราติด พี เอ็ม นะคะเรากลัวว่าคนเขาจะมองว่ามาอยู่บ้านแบบนี้มีฝุ่นมีควันมีพิษจากตัวบ้านทำให้คนอยู่อยู่นี้แบบสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยลองติด
ฝุ่นจากตัวบ้านอืมไม่มี
ใช่
จริงๆมันมีเซ็นเซอร์หลายตัวมากเลยนะคะเซ็นเซอร์ก๊าซพิษเซ็นเซอร์ฝุ่น หลายขนาดนะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มการวัดค่าเซ็นเซอร์ได้
คน คนที่อยู่บ้านดินเขาจะห่วงสองเรื่องคือ